ครับสวัสดีครับ เรียนเชิญนะครับ ท่าน ชมรมมอเตอร์คอร์สทุกท่านนะครับ ทางสว่างแดนดินนะครับ จัดรายการชิงแชมป์พยัคฆ์ภูพานนะครับ สนามที่ 3 เก็บคะแนนนะครับ วันที่ 26 มิถุนายนนี้ อาทิตย์หน้าเราจะซ้อมใหญ่นะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยมาสนามก็เรียนเชิญนะครับ สนามอยู่ที่ข้างศูนย์ฮอนด้านะครับ ถามที่ไหนก็ได้ พอมาถึงสว่างแดนดินนะครับมาอยู่ห่างจากฮอนด้านะครับ 200 เมตร เรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วมเก็บคะแนนด้วยกันนะครับ สนาม 3ขุนพลพยัคฆ์ภูพานนะครับ
วันที่ 26 มิถุนายนนี้นะครับ ขอมาร่วมรายการแข่งขันนะครับขุนพลพยัคฆ์ภูพานเก็บคะแนนสนาม 3 นะครับผม ฝากด้วยนะครับ ให้มากันเยอะๆนะครับผม ขอบคุณครับ
ทีมงานเท่บะมีสแต็กครับนะครับนำโดย
ครับ เฮ้บวีสแต็ก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ สนามสว่างครับ
ฝากไหมครับฝากอะไรไหมครับ
ฝากด้วยครับสนามสว่างไม่ล้มดังแน่นอน
ไม่ล้มดังแน่นอน ฝากปะครับฝากปะ
ฝากครับสนามสว่างมาด้วยครับเด้อ
เดี๋ยวเจอกันครับทีมงานเท่บะมีสแต็ก รถใหม่ครับรถใหม่เป็นนาพืชผลครับ22ครับฮอนด้า เป็นไงครับพี่นาย รถใหม่ขี่ดีไหมครับขี่ดีไหม
ยังไม่ได้ลองขี่เลย
จะลองวันนี้พอดีเลย
ลองวันนี้พอดี รอเซ็ตโช้คเซ็ตอะไรก่อน
อยากโมโชกไหมครับอยากโมโชกไหม
อยาก
อยากโมโชกไปสำนัก711นะครับ
ได้
<laughs> พี่ออสเป็นไงครับพร้อมไหมครับสนามนี้ แก้มือสนามอะไรก็สนามบ้านบอล <laughs> ตกแบงค์ <laughs> ไปยิดครับผม
วันนี้3 ยกเลยครับสบายสบาย
3 ยกครับ สบาย
โอ้สนามเยี่ยมมากแต่ต้องมาซ้อมเวลาแข่งนะครับ
ครับ
ร้อนๆจะได้ feeling อะไรหลาย ๆ อย่าง เชิญสนามขี่สนุกขี่ง่ายมากครับ
มาแล้วครับตอนนี้สปางกำลังแต่งตัวครับ
ครับ
จะลงไปวัดโค้งไหนก็ยังไม่รู้ครับ สู้ไหมครับสนามนี้สู้ไหม
สู้ครับสู้
ลงรุ่นไหนบ้างครับ
30ครับ
30
35
เจอกันเลยแล้วเจอ30เลย <laughs> ตอนนี้เสี่ยตุ้ยก็ กำลังดูลาดราวเหมือนเดิมครับ ครับ ไม่รู้ดูอะไรครับ
เดี๋ยวเข้าป่าเติมกาวก่อนครับ
ต้องเติม 3K พลัง 3K ก่อนครับ ทีมงาน
รอให้ได้รอบก่อนครับ
เท่ว่ามีสแต็กครับ อันนี้ยังมาไม่ครบครับ
วันงานเจอชุดใหญ่แน่นอนนะครับ
ครับงานเจอชุดใหญ่หัวหน้าทีมกำลังแต่งตัวครับ <laughs> คลิปอยู่สวยๆเอาเชิญชวนพี่น้องกันหน่อยเชิญชวนพี่น้องกันหน่อย
สนุกครับสนุกสนุกสนุกครับมา สนาม3อย่าลืมนะครับ สนุกด้วยกัน คะแนนตอนแรกว่าจะโพสต์วันนี้สงสัยพรุ่งนี้แล้วมั้ง
เดี๋ยวรอดูคะแนนครับรอดูคะแนน
เขียนล็อก
ลงซ้อมเลยครับ
อย่างวันนี้โอ้ยได้ข่าวว่ามาแอบซุ่มซ้อมคนเดียวบ่อยแล้ว
บ่อยแล้วครับคิดว่าได้ที่หนึ่งอยู่แล้วครับ
กระซิบหน่อยครับจัดการ98ยังไงครับ
98นี่ต้องเมี่ยนให้จบเลย <laughs> ไม่มีปัญหา
ไอ้เอาแล้ว
ลูกสี่รุ่น40,000 นี
01ยังไงครับอาจารย์ 01ยังไง
่
สำหรับ01ไม่มีอะไรยากนะครับนะ งานนี้เหมือนเปิดไฮโลแทงบอกไว้ด้วย
สี่รุ่น40,000ครับเมื่อกี้
สี่รุ่น40,000เปิดไฮโลรองรับเลยครับ เปิดเงินสดรอเลยนะ เตรียมมาให้พร้อมเตรียมมาให้พร้อมนะ
ดี
โอเคโอเค
พระวุฒิมาครับผมนี่ เป็นตากล้องประจำสนามครับวันนี้ ลงแข่งไหมครับสนามนี้ ไม่แข่ง <laughs> นี่ครับ94 Mix Shop ครับ ไม่ได้แข่งกับเขาสักทีแล้วครับเพราะว่าขายรถไปแล้ว ทีมงานอะไรก็ไม่รู้ครับ อุดรฮะทีมอุดรกำลังวางแผนการแข่งขันอยู่ครับ
พวกไอ้ฝรั่งทำนะ
04ฮะ04
ร่องเนี่ยใครจะเข้า เลนล่างก็เป็นแบงค์ของมันไป
นี่
ใช่
ขี่มันครบลายล่ะ ขี่มันครบลายเนี้ย ไม่จะบอกให้เด้อโดดไป ลายขวาสุดใส่แบงค์ออกขวาเลยขี่มันครบเดี๋ยววันแข่งเราจะขี่ไม่ได้ใช่ป่ะ เข้าแบงค์ออกลายขวาสุดมาเลยนะ พอรถตกร่อง พอรถเสียบเข้าร่องปุ๊บเดินเร่งเลยพูดออกไปเลยใช่ป่ะ